วันนี้มีเครื่องซักผ้าครับที่มีอาการ กด หมุนปั่นเนี่ย นาฬิกาเสียงนาฬิกาทำงานนะแต่ว่าเครื่องปั่นฝั่งปั่นเนี่ยมันไม่ปั่นครับ เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุกันครับ แต่ฝั่งไอเนี่ยทำงานอยู่นั่นฝั่งซักเนี่ยทำงานอยู่แต่ว่าฝั่งปั่นมันไม่ปั่นครับ หลังจากเปิดออกดูนะครับ เปิดฝาหลังแล้วปกตินะครับเนี่ย นี่ฝาหลังมัน ไม่มีอะไรสายอะไรขาดเลยแล้วก็มาดู ตรงนี้ฝั่งที่เราจะสำรวจก็คือฝั่งที่เป็นฝั่ง ปั่นแห้ง สังเกตได้ว่า สวิตช์ตรงนี้เนี่ยมันไม่หน้าคอนแทคมันไม่จับกันนะครับมันไม่แตะกันนะ เห็นไหมครับหน้าคอนแทคมันไม่แตะกันนะครับ เดี๋ยวเรา น่าจะแก้ไขจุดนี้นี่ แก้ไขจุดนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ อ๋อมันมีรอยละลายด้วยครับเนี่ย ตอนนี้เราก็จะเอาแผ่นกระดาษทรายมาขัด ทำความสะอาด สักหน่อยนะครับตรงนี้ หลังจากแก้ไขแล้วมันก็จะแตะกันสนิทแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะปิดฝาแล้วก็ลองเทสดู โอเคได้ยินเสียงปั่นเรียบร้อยครับ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ปิดฝา ล็อกน็อตให้เรียบร้อยครับ นี่ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จครับ